คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้เราจะมาทำความรู้จักประวัติแล้วก็เส้นทางเดินของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติตั้งแต่ในอดีตจวบจนถึงปัจจุบันกันค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกิดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2497 ที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นบุตรของพันเอกพิเศษประพัฒน์และนางเข็มเพชรมีชื่อเล่นว่าตู่และยังเป็นพี่ชายของพลโทปรีชาจันทร์โอชาแม่ทัพภาคที่ 3 พลเอกประยุทธ์สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัดนวลนรดิศและโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรีเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 12 และนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่น 23 ค่ะ ชีวิตราชการทหารของพลเอกประยุทธ์นั้นอยู่ที่กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์หรือทหารเสือราชินีมาโดยตลอดโดยเริ่มต้นจากตำแหน่งผู้บังคับการกองพันจนถึงผู้บังคับการกรมจากนั้นจึงย้ายไปอยู่ที่กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์รองแม่ทัพภาคที่ 1 แม่ทัพภาคที่ 1 รองผู้บัญชาการทหารบกและเป็นผู้บัญชาการทหารบกต่อจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาในเดือนตุลาคม 2553 หลังจากที่เกิดความวุ่นวายทางการเมืองจนยากที่จะแก้ไขพลเอกประยุทธ์จึงประกาศกฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักรเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2557 และดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือผอรส.
ษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ 1
ก่อนที่จะทำการควบคุมอำนาจรัฐในนามคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
2557 เรื่อง การควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ
ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 และต่อมาได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสองท่านได้เปิดกรวยถวายบังคมพระบรมสารี
แต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติบริหารราชการแผ่นดินตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป